สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับครับผมวันนี้จะพาไปดูพระในเมืองกันครับมาพระกรุงเทพ พระสมเด็จฐานห้าชั้นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ ตามประวัติ การสร้างพระสมเด็จชุดนี้ก็คือสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ สร้างที่วัดประดู่ชิมพีเลยแล้วก็ เห็นเขาบอกว่าการการสร้างพระพิมพ์นี้สร้างออกมาน้อยมาก น้อยมากครับ การสร้างออกมาน้อยมาก นี่ ผมก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆก็คือทำไม พระหลวงปู่โต๊ะพิมพ์นี้ถึงไม่แพง ปกติพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยต้องต้องมีราคาต้องแพงและต้องไปไกล ไม่ใช่จะอยู่หลัก หลักพันต้นๆอยู่แบบนี้นะฮะ ตามความคิดของผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพระพิมพ์นี้นะฮะ เออในมือผมเป็น พระ ลักษณะทั่วไปก็คือเป็น พระสมเด็จซุ้มครอบแก้วนั่งบนฐาน ห้าชั้นนะครับ ฐานห้าชั้น มันแปลกตรงที่ว่า พระองค์นี้ของผมทำไมไม่เหมือนของชาวบ้านนะ ของชาวบ้านเขาจะมี เขาจะมีติ่งเนื้อเกินอยู่ฐานชั้นกลาง ฝั่งฝั่งนี้ กับของผมกลับไม่มี การทิ้งแขน การทิ้งแขนแขนทางด้าน ขวามือขององค์พระเขาจะทิ้งแขนแบบ แบบบีบเข้าไปหาองค์พระข้อศอกต่อบีบเข้าไปหาองค์พระ ทำให้ไม่ไม่ไม่เกิดการตั้งฉากแต่ในมือผม เป็นการทิ้งแขนลงมาตรงนะฮะ ใบหูครับอันนี้พูดถึงข้อแตกต่างระหว่างของผมกับองค์ที่อยู่ในมือผมกับ องค์ที่อยู่ในเว็บไซต์ต่างๆครับ ใบหู ใบหูของของที่อยู่ในในเว็บไซต์ เขาจะแกะพิมพ์เป็น รูป พระจันทร์เสี้ยวทั้งสองด้านนะฮะ แต่ของผม แกะลึกลงไป ขึ้นมาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ทิ้งทิ้งดิ่งลงมาอย่างนี้ไม่เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะฮะ แต่ แต่ในมือของผมเนี่ยเป็นพระแท้ดูง่ายนะ พระแท้ดูง่ายๆมากต้องให้คนที่ดูพระเนื้อผงเก่งๆนะมาดูแบบนี้ ดูง่ายมากนะฮะ เป็นพระแท้ดูง่ายมาก แต่ แต่ที่ผมสงสัยก็คือทำไมของผมไม่เหมือนกับชาวบ้าน แต่ตามประวัติตามประวัติบอกบอกว่าสร้างสร้างมาน้อยมากๆ แล้วก็หายากมากๆ เพราะนั้น ตามความคิดผมนะครับ ก็คือพระองค์นี้น่าจะพระพิมพ์นี้ของหลวงปู่โต๊ะน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ ก็คือมีปัญหาที่ว่า ในวงการอาจจะหาข้อสรุปไม่ได้ว่า ตกลงพระแท้มีลักษณะยังไงนะฮะ ตกลงพระแท้จริงๆมีลักษณะยังไง เขาก็เลย เอ่อยังไม่ให้การยอมรับกันเป็นมาตรฐานสากลครับ พระหลวงปู่โต๊ะพิมพ์นี้ก็เลยราคาไม่แพงนะ ครับผม งั้นผมก็จะอธิบายองค์ที่อยู่ในมือผมก็แล้วกันนะครับ ก็คือลักษณะทั่วไปของพระ ที่อยู่ในมือของผมก็คือเป็น พระปางสมาธิ ราบนั่งบนฐานห้าชั้นในซุ้มครอบแก้วนะครับ ในซุ้มครอบแก้ว เอ่อ การทิ้งแขนทั้งสองข้าง ทิ้งแขนลักษณะเป็นตั้งฉาก ลักษณะตั้งฉากนะครับ ใบหู ใบหูจะแกะลักษณะเป็น เหมือนใบหูเลย เหมือนใบหูคนเลย ไม่ ไม่แกะออก เป็น เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว การแกะพื้น พื้นหลังขององค์พระ การแกะพื้นหลังขององค์พระ พื้นมุมด้านซ้ายด้านล่าง และมุมด้านขวาด้านล่าง มุมด้านซ้ายด้านล่าง มุมด้านขวาด้านล่าง จะแกะลึก จะแกะลึก แล้วก็มุม มุมบนด้านขวาขององค์พระจะแกะลึก แต่มุมด้าน มุมบนด้านซ้ายจะแกะตื้นนะ ดู ดูก็เห็น ดูเห็นเลยแบบนี้ อ่า ดูตะแคงไปแบบนี้ก็เห็นว่า ทางซ้ายและขวาแกะลึก ส่วนมุม พื้นหลังขององค์พระ มุมด้าน ซ้ายขององค์พระจะแกะเป็นแบบตื้นๆนะ ลักษณะขอบเป็นลักษณะขอบบล็อก ลักษณะขอบบล็อกนะครับ ครับผมเป็นลักษณะขอบบล็อกครับ ไม่ใช่กึ่งบล็อกนะ เป็นลักษณะขอบบล็อก ครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบ ด้านหลังเป็นหลังเรียบ โดยส่วนตัวพระที่อยู่ในมือผมคือแท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่าย แต่ทำไม ถึงในเว็บไซต์ไม่ไม่เหมือนกับที่เขาลงในเว็บไซต์กันนะครับไม่แน่ใจ แล้วก็ตำหนิพิมพ์ก็คือจะมีเส้นซ้อนอยู่บริเวณ ด้านซ้ายขององค์พระ เส้นซ้อนวิ่งวิ่งวิ่งตาม เส้นเส้นซุ้มครอบแก้วบริเวณนี้ ครับผม ก็อย่างที่ว่าครับพระพิมพ์นี้ของหลวงปู่โต๊ะน่าจะมีปัญหาเรื่องการ ตกลงว่า พระแท้เป็นยังไงหาข้อสรุปไม่ลงตัวนะ พระพิมพ์นี้ก็เลยไม่แพงนะ สรุปนะครับตำหนิที่ควรจดจำสำหรับพระ สมเด็จฐานห้าชั้นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีก็คือ พื้น พื้นหลังองค์พระด้าน ซ้ายบนจะแกะบล็อกตื้น จะแกะบล็อกตื้นๆนอกนั้นจะแกะบล็อกลึกหมด จะแกะบล็อกลงบล็อกลงไปลึกหมดนะฮะแล้วก็จะมีเส้นวิ่งตามเส้นซุ้ม เส้นซ้อนวิ่งตามเส้นซุ้มอยู่เส้นหนึ่ง ด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับ ขอบเป็นขอบบล็อก ขอบบล็อกทั้งสี่ด้าน ส่วนด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับ ครับผมก็วันนี้ก็เอาพระ น่าจะเป็นพระพิมพ์เจ้าปัญหานะครับในวงการ หาข้อสรุปไม่ได้พระพิมพ์นี้ก็เลย ของหลวงปู่โต๊ะก็เลยไม่แพง ครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ